มาครับ มาลุยกับ การเลื่อนชั้นของแบ็คแคท ขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ pre-season ไม่น่าจะได้เล่น เพราะ เราน่าจะมีทุนจากการที่เลื่อนชั้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกได้อยู่ มาดูกันว่าบอร์ดบริหารเขาจะ ให้เราที่เท่าไหร่ในการลุยพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูงบประมาณ การซื้อขายนักเตะ ต้องเริ่มที่ เสื้อเหย้าเสื้อเยือนใหม่ก่อน ก็ประมาณนี้ เสื้อเหย้ามันก็ต้องมีสปอนเซอร์ตรงที่คาดอกบ้างล่ะ มันจะได้ดูดีซะหน่อย เล่นพรีเมียร์ลีกทั้งที ก็ โอเค เสื้อเหย้าเสื้อเยือน ลุย โอ้โห อยู่ในตารางคะแนนแล้วเว้ย งบประมาณปีนี้ 38 ล้าน แต่ค่าเหนื่อยมันได้น้อยๆไงไม่รู้แฮะ มาจัดการ balance ค่าเหนื่อยกับค่าซื้อขายกันซะหน่อย ค่าเหนื่อย ที่ให้นักเตะได้ขอเพิ่มมาที่สัก 100,000 ประมาณนี้ โอเค มาเริ่มที่นักเตะคนแรก ที่โค้ชยามาดะจะเสริมก็คือออสติกาด ฤดูกาลนี้ผมคิดว่าจะเสริมกองหลังและกองหน้าสักหนึ่งคน ขอที่ 5 ล้านได้ไหม เกรแฮมพอตเตอร์เขาต้องการที่ 7 ล้าน 9ที่เสริมแค่ 2 ตำแหน่งเพราะ กองกลางของเราตอนนี้ก็ถือว่ามีพอสมควร ครึ่งฤดูกาลแรกก็ต้องมาลองดูก่อนว่าจะไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวค่อยว่ากันอีกทีในตลาดหน้าหนาว ลดให้ไปได้เลยเหรอ เกรแฮม 6 ล้าน 6ว่าไง เขายืนยันที่ 7 ล้าน 9โอ้ย ขอ 7 ล้านถ้วนได้เปล่า โอเค คุยกันได้ มาแล้วดิวแรก ไปคุยเรื่องค่าเหนื่อยกับออสติกาด นัดกันที่ ออฟฟิศ มาแล้ว โอ้หน้าเหมือนอยู่แฮะ ครูเชี่ยวไปเลย พอต้องมายืนกองหลังกับซานโตส โอเค ค่าเหนื่อยเขายื่นมาที่ 28,000 โอ้โห ลดลงมาให้ตั้ง 10,000 แต่ขอที่ 15,000 ได้ไหม และเอาค่ากินเปล่าไปเลย 200,000 เอาชิบหาย โอ้โหไม่คุยเลยเว้ย โอ้คุยกันก่อนลูกพี่ มากันที่ดิวต่อไปกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กับออสติกาด กองหน้าคนนี้บอกเลยว่าต้องมี เอ้ย เห็นแล้วเจเกนคอปนี่โอริกี้ ต้องขอให้ท่านมหาเทพมาช่วยแบกเกมรุกของเราซะหน่อยแล้ว โอ้โห15 ล้านเลยเหรอ เอาโพเวเด้ไปแลก แล้วเพิ่มเงินซะหน่อยจะว่ายังไง กองหน้าคนนี้ซื้อมาไม่ได้ใช้เลย โอ้โหเสียดายอยู่นะเนี่ย เขาอยากได้เงินอย่างเดียวแฮะ เจเกนคอป14,500,000ได้ไหม โอเค ได้อยู่ สวย โอริกี้ ก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญถ้าเราได้มา มีความสูง แล้วก็พริ้วอยู่ ปัจจุบันโอริกี้รับที่ 105,000 โอ้โห สัญญา3 ปีจะว่ายังไงตอนนี้29กำลังพอดี โอเคโอ้โหเขาลดค่าเหนื่อยมาให้แต่ เงินกินเปล่า 600,000 ขอเหลือสักครึ่งหนึ่งได้ไหมลูกพี่ เพิ่มค่าเหนื่อยขึ้นมาแฮะ เอาไปเลย 70,000 แต่เงินกินเปล่าขอ 300,000 ได้ไหม โอ้โหโอริกี้เขาไม่ยอมครับ เอาไปเลยแต่ค่าเหนื่อย 50,000 เอเจนต์ ต่อรองเก่งเหลือเกินมึงเนี่ย 350,000ว่าไง มันต้องลดสักทางเหรอวะ โอเค คุยกันง่าย มาแล้วกองหน้าตัวความหวังใหม่ที่จะพาเราลุยในพรีเมียร์ลีก ดิวอกโอริกี้ มากันอีกหนึ่งดิว ดิวนี้ก็คือ กองหลัง เพื่อในกรณีเราเล่นหลังสาม มาลองซา มาแลงซา แฟนเชลซีบ่นชิบหายตัวนี้แต่โค้ชยามาดะ จะซื้อมาชุบชีวิตที่แบ็คแคทนี่เอง 11 ล้านเหรอวะแพงชิบ ขอ 8 ล้านได้ไหม นักเตะก็ไม่ค่อยจะได้ลงอยู่แล้วคิดอะไรแพงโอ้โห9 ล้าน เฮ้ย ว่าไง9 ล้านถ้วนโอเค คุยกันง่าย มาลงซานี่ก็ไม่น่าจะได้เป็นตัวจริง ในกรณีที่เราเล่น หลัง3ถึงจะได้ลง ก็ขู่เชี่ยวไปเลยให้เด็กเตะมันได้อยู่4 ปี เพิ่งอายุ25เอง ขายต่อได้ อู้ค่าเหนื่อยเขายอมลดให้แฮะ เงินกินเปล่าเนี่ยขอที่ 350,000 200,000แล้วกันถือว่าลดช่วยกัน นี่ขนาดเราเซ็นแค่ตัวไม่ค่อยท็อปเท่าไหร่นะเนี่ย ไม่อยากคิดเลยถ้าเซ็นตัวท็อปน่าจะได้แค่ดิวเดียว โอ้โหต่อรองเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยนานชิบหายแต่ละคน 300,000จบไหม 10,000ก็ไม่ยอมวุ้ยไอเอเจนต์คนนี้เนี่ย 50,000ว่าไง โอ้โห 3,000มันก็ไม่ยอมวุ้ย แมม 304,000ถ้วน คุณจะว่ายังไง โอ้ ยอมเถอะลูกพี่ โอเค ยอมเลยโว้ย ไอ้ห่าถ้าไม่ยอมไม่เอาแล้วนะโว้ย เฮ้ยยิ้มเลยเว้ย โคนยามาดะ มาเคลียร์กับดิวแรกของเราซะหน่อย ครับออสติกาด เรื่องค่าเหนื่อย ครั้งที่แล้วเขาไม่โอเคที่หมื่นต้นๆแฮะ ก็ธรรมดานะจาก เกือบ 40,000 อยู่ดีๆจะมารับที่หมื่นกว่าๆเนี่ย สัญญา4ปี โอเคประมาณนี้ เขาขอที่ 27,000 ก็ให้ได้นะ 27,000 เนี่ย แต่ค่ากินเปล่าลดลงมาซะหน่อยนะ ว่ายังไง 29,000 ยังถือว่าโอเคอยู่รับได้ กินเปล่าเหลือ 240,000 โอเคคุยกันได้ โอ้ นักเตะใหม่ ตอนช่วงต้นฤดูกาลก็ประมาณนี้นะ3คน เซนเตอร์2กองหน้า1มากันที่พรีเมียร์ลีกนัดแรกเจอกับคริสตัลพาเลซ ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมซะหน่อย
Hi guys, thanks all for being here. Questions one at a time, please.
ตอนนี้สภาพจิตใจนักเตะในทีมเรายังถือว่าแฮปปี้กันอยู่ ถือว่าเป็น ฤกษ์หมายที่ดี ลูกทีมของคุณจะเป็นยังไงในซีซั่นนี้ จะสามารถ รอดในพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่า เราคิดว่าทีมเราพร้อมที่จะสู้กับทุกทีมในพรีเมียร์ลีก สู้ไม่ได้สู้ได้ ทุย สู้ไม่ได้ สู้ได้เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่อยว่ากัน โอ้โห โอริกี้ สภาพจิตใจ very happy มากๆ โอริกี้เขาจะเป็นยังไงกับการที่คุณดึงมาร่วมทีม เขาจะสร้างความแตกต่างแน่นอน เพราะโอริกี้เขาถือว่าเป็นกองหน้าที่เก่งคนหนึ่ง กองหลังคนใหม่ออสติกาด เขาพร้อมที่จะ สร้างอะไรใหม่ๆให้ทีมคุณหรือเปล่า แน่นอนอยู่แล้ว นั่นคือเหตุผลที่เรา เซ็นเข้ามา
That's all we have time for today. Thank you for coming.
มารอดูได้เลย โอเค มากันที่เกมแรกในพรีเมียร์ลีกของโค้ชยามาดะ โอ้โห ตื่นเต้นแล้วเว้ย คริสตัลพาเลซเปิดบ้านรับการมาเยือนของแบ็คแคท น้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาในฤดูกาลนี้ โอ้โห สนามเหย้าของคริสตัลพาเลซ ใกล้คนดูจริงๆ
Well, the atmosphere is incredible inside the stadium, Derek. There's a real sense of optimism amongst the fans about the new season and what it might bring.
วันนี้แบ็คแคทมา ใน
It's been a long wait, but hopefully we get a great...
ชุด เยือนสีขาว
Well, it's a 4-3-3 with two out-and-out wingers, but they do vary their movement.
มาดู 11 ผู้เล่นตัว จริงของคริสตัลพาเลซ มาใน ระบบ 4-3-3
They give width and also make diagonal runs in field when the ball's on the opposite flank.
โอ้ย มาคัสเอ็ดเวิร์ด
Their performances will be key today.
ไอตัวนี้ก็เคยอยากได้อยู่แต่มันไม่ยอมมาครับ โอ้ย ย้ายมาคริสตัลพาเลซนี่เอง หนีกองหน้าตัวเก่งของเราสองคน วันนี้ จะช่วยทีมได้มากแค่ไหน
Well, when they don't have possession, it's
วันนี้ประเดิมด้วยแผน 5-3-2 มาเน้น
out wide. When they win the ball back, they push further forward to make it a 3-5-2.
เก็บผล ดูซิว่าจะเป็นยังไง โอริกี้ใส่เบอร์ 11กองหลังตัวใหม่2คนก็ได้ลงเหมือนกัน วันนี้คริสตัลพาเลซค่อยๆต่อบอลกันขึ้นมา ลากมาสุดริมเส้นมาติเนสยังไง โอ้โห ยังหยุดทันเว้ย เอาบอลก็ฉอกมาเก็บตกได้ สวยโดบ้า โอ้โห เสียบลูกนี้อยู่เลยยิงลูกนี้ โอ้โห เชอร์เบน
Brilliant.
เซฟได้ไงวะ จะจ่อขนาดนั้น นึกว่าเสียแล้ว เล่นสั้นลูกนี้ มาคัสเอ็ดเวิร์ด เจอ สวยเซดดอน ตบเข้ากลางมา มาลงซา เบิร์นขึ้นหน้ามา โดบ้า เห็นโอริกี้วิ่งลูกนี้สวย โอริกี้ มา หาช่องยิง โอ้โห ติดบล็อก ลงกันมาเร็วมากเลย กองหลัง
Haven't seen a start like this in a while, Derek.
คริสตัลพาเลซค่อยๆต่อบอลกันขึ้นมา โอ้โห เร็วชิบหาย วิ่งเกือบแทบไม่ทันแต่ละตัวเนี่ย
Well, he's been brought to the club
ต่อบอลกันโคตรสวย โอ้โห เจ้าจอลูกนี้เรียบร้อย เจ้าบ้านขึ้นนำแล้ว 1-0 จากมาร์ติเนส
Well, just look at the setup here.
โอ้โห
It's such a clever back heel, and then the finish is fairly simple in the end.
ตอกส้น ลูกนี้หลุดเลย
That's a good goal.
จะจออย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้วครับเชอร์เพชร สปีดบอลเร็วมากเลยฮะ มาอีกรอบของคริสตัลพาเลซโอ้ยมาได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย เคแมกนามารา วัดเก็บได้แทงต่อให้โอเคน่าเบิร์นที่โอริกี้ไม่ล้ำยังไงโอ้โหไม่มีเพื่อน เติมขึ้นมาสิฝากมาที่โอเคน่าโอ้โห ช้า แมกนามาราเปิดเข้ามาไม่ตรงอีกโอ้
Well, they've not had quite enough purpose to their attacking play so
สวยตัดบอลสวยออสตินการ์ด
predictable. But in the second
โดบ้าตอกส้นมา
more support to their strikers
ช้ายังเก็บได้อยู่
they can certainly
ย้อนมาที่ชีฮัน แทงรูช่องลูกนี้ให้โอลิกี้โอ้โห บอกได้อีกแล้ว
A lot of quality to his new club, and you'd expect
มาอีกรอบหนึ่งของคริสตัลพาเลซโอ้โห เร็วเกินลูกพี่ สวยมาลองซาจิ้มสวย บอลเข้าทางอีกชิบหาย มาทีนี้เจ้าเก่าฝากมาที่เอ็ดเวิร์ดโอ้ยเจอเพนโอ้ยเกือบ กระชอกเข้าทางคริสตัลพาเลซอ้าวพลาดโคตรเร็วเลยเอ็ดเวิร์ด ตบเข้ากลางมาลูกนี้เรียบร้อย 2-0 เจ้าบ้านหนีห่างแบ็คแคทไปแล้วชิบหายเอ้ย โอ้โหบีบเร็วบีบเร็วมาก
And pick somebody out with that cutback. And the movement is good, making for a comfortable finish.
ไม่มีหลุยซาฮาก็มีมาคัสเอ็ดเวิร์ดมาแทนแฮะ ว้าว ลูกทีมของโค้ชเวียร่า โอ้โห น่าคิดหนักเลยโค้ชยาบดะกับทรงผมใหม่ ชีฮาน โดบ้า โอลิกี้ลงมาล้วงต่ำ วิ่งจี้ขอให้ไม่ได้ โคตรแน่น เซดอน โดบ้า โดนเสียบ ใบแดงไปเลยสวย มันต้องตีไข่แตกแล้วจังหวะนี้ โอ้เห็นหน้า ทีมเราไม่มีคนยิงลูกฟรีคิกเลยดีกว่า
It's a red card all day long.
ให้โอเคน่ายิงแล้วกัน ยิงลูกนี้โอ้โห ต้องหาคนยิงฟรีคิกมาด้วยฮะ ชีฮัน เบิร์นพลาดชิบหาย ชิบหายแล้วโอ้โหเติมเกมรุกกันดีใช่ไหม เติมเกมรุกกันเร็วมาก ตบเข้ากลางมาลูกนี้เรียบร้อย โอ้โหนี่ขนาดเขาเหลือ10คนนะเนี่ย 3-0 พูนสวัสดิ์
Look at the quality of the cross. It's in perfect, but you have to question the defenders here.
โอ้ สู้ ไม่ได้
They don't attack the ball when it comes in.
นัดนี้
They don't react quickly enough to close the score.
ทดเวลา3นาที ขอตีไข่แตกสักลูกแล้ววะ ชิฮัน ลากมาฝากมาที่โอเคนน่า วัดออกด้านข้างมาแม็กนามาลามงลูกนี้โอ้ยโอเคนน่า
Well, how did he stop that? That's just unbelievable.
โคตรบ้าบอเซฟได้ไงเนี่ย โอ้อย่างสวยลูกนี้ มงตรงตัวผู้รักษาประตู ตีมุมลูกนี้เปิดเข้ามา มงอีกรอบหนึ่งโอ้โหไม่เต็มหัว หมดเวลา โอ้ยประเดิมสวยนัดแรกในพรีเมียร์ลีก
That's not the result they wanted at the start of the season. One or two players will be doubting themselves after that display.
EP นี้ก็ ประมาณ นี้
Certainly not good for early season confidence.
ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า
Well, Stuart, he really has had a lot to say for himself out on the pitch. Well, it's a good performance. He worked hard, played well and scored a goal. And his team won. What more could you ask for?